สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมะเหมี่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้พาทุกคนมาอัปเดตความคืบหน้าธนาโลจิสติกส์สำนักงานใหญ่แห่งใหม่กัน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเข้าไปชมด้านในเลยนะคะ โกดังสินค้าใหม่ของเราตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ใกล้ๆกับเมืองวัสดุนะคะ โกดังสินค้าใหม่ของเรามีเนื้อที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรเลยนะคะ ในส่วนนี้ห้องทำงานของบริษัทเราจะมีชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองนะคะ ชั้นที่หนึ่งนะคะจะเป็นในส่วนของห้องทำงานฝ่ายการตลาด ฝ่ายออดิต ไอที และมีห้องเก็บเอกสารด้วยนะคะ ต่อไปเราจะพามาดูชั้นสองกันนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยห้องทำงานของผู้บริหาร ห้องฝ่ายบัญชี แล้วก็จะมีห้องประชุมใหญ่นะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของชั้นหนึ่งนะคะ บริเวณด้านหน้าค่ะ จะประกอบไปด้วยห้องฝ่ายบุคคล จัดซื้อ แล้วก็ฝ่ายขายค่ะ ห้องนี้นะคะ กว้างขวางมาก รองรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการได้อย่างสะดวก และรวดเร็วอย่างแน่นอนนะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของด้านหน้าและรอบๆนะคะ ทำเลดีมากๆเลยค่ะ ทางเข้าออกสะดวกสบายสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการนะคะ บริเวณต่อมาจะเป็นภายในโกดังเก็บสินค้าของเรากว้างขวางมากๆเลยค่ะ คลังสินค้าที่ได้มาตรฐานสามารถรองรับสินค้าได้มากขึ้น สินค้าปลอดภัย ลูกค้ามั่นใจเลือกใช้บริการได้เลยนะคะ ซึ่งในช่วงนี้บริษัทของเรากำลังก่อสร้างใกล้เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะคะ บริการครบจบที่เดียวที่ธนาโลจิสติกส์เท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ